ทำไมอ่ะ โอ้ เอา โอ้ยเนาะ มันใช่ไหมล่ะ มันใช่ไหมล่ะเดี๋ยวลองดูสิ อืม อ้าวแล้วทำไม ตัวหนังสือมันเอียงมันเอียงนะนะ เดี๋ยว ใครนอกเข้ามา ทดลองยายจ่อยทดลอง สวัสดีค่ะทำไมตัวหนังสือมันไม่ขึ้น <laughs> มันเอียงเอียง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม ไหนดิมันเอียงไหม เออ สายลม <laughs> น้องสายลมเดี๋ยวยายจ่อยปรับก่อนเอ้าอันนั้นมันขึ้นมันปรับยังไงเนาะมันปรับยังไงเนาะ เดี๋ยว มันปรับยังอ๋อไม่ใช่แล้ว อืม อันนี้มันไม่ขึ้นมันตะแคง ดูยังไงอ่ะ มันคือเป็นตะแคงตะแคงแบบเนี้ย <laughs> เดี๋ยวคอมเมนต์ก่อน ลองดูดิ มันไม่มี เอาน้องใส่ลมเอาพี่มา ขอบคุณค่ะยายจ่อยทดลองอ่ะลืมหมดเลย ลืมหมดแล้วพี่มาด <laughs> ยายจ่อยพยายามจะขึ้นแล้วน้องสายลมขอบคุณค่ะ ยายจ่อยทดลองแต่ตัวหนังสือมันขึ้นแนวนี้อ่ะ มันมันไม่ไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวยายจ่อยต้องทำใหม่ แล้วอย่างนี้มองถนัดไหมนี่คอเอียงไหมนี่ ไม่นะ <laughs> เอ้ยเนี่ย หรือวางแนวนอนยายจ่อยวางแนวนอนอยู่ตอนเนี้ย แต่ว่าโทรศัพท์ยายจ่อยยายจ่อยเวลาขึ้นไลฟ์อ่ะมัน ไม่ได้ขึ้นนานอ่ะพี่มาศยายจ่อยก็เลยลืมอ่ะ ลืม เฮ้ยสิบสี่ล้านดวงใจเหรอ ยี่สิบเอ็ดเหรอ <laughs> ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากมากอืมเดี๋ยวนะวางโทรศัพท์ใหม่ จ้าเครื่องนี้เครื่องที่ไลฟ์สด ใช่ยายจ่อยเอาวางไอ้เครื่องเนี้ยเครื่องไลฟ์สด แต่ยายจ่อยลืมลืมลืม ลืมว่ามันทำไมตัวหนังสือมันขึ้นแนวตั้งอ่ะ มันไม่ขึ้นแนวนอนอ่ะ ใช่มันตะแคงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายจ่อยเอาใหม่นะพี่มาศเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวทดลองเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> กว่าจะขึ้นได้นั่งเหงื่อแตกเลยอ่ะเหงื่อแตกเอ้ยเดี๋ยวนะวางโทรศัพท์ขึ้น แล้วหัวตะแคงใช่ไปด้านข้าง <laughs> เอาใหม่พี่มาศพี่มาศเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวยายจ่อยทดลองใหม่นะ ว่ามันมันโอเคไหมโอเค โอเค bye bye แล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวยายจ่อยทดลองใหม่เอาแล้วเวลา stream ไปอยู่ตรงไหนล่ะคราวนี้จะไปกดตัวไหนล่ะคราวนี้ เออ stream ตัว stream แล้วไปอยู่ตรงไหนล่ะ เห็นนะ แนวตั้งเออ <laughs> ตัวกด stream ไปอยู่ตรงไหนอ่ะ พี่มาแล้วกดปิดกดตรงไหนนี่ ไปกดปิดตรงไหนกดตรงที่มันมีรูปคนนั้นหรือเปล่าที่เป็นลูกน้ำอ่ะ มันกดตรงไหนอ่ะ ไอ้หัวก็จะขึ้น เอาไว้เดี๋ยวลองก่อนนะเดี๋ยวลองก่อนแล้วตรงไหนนี่ไปกดตรงไหนเนาะตรงนี้แล้วกัน ได้ไหมอ่ะโอเคเสร็จสิ้น เอ้าไม่ใช่อีกไว้กดตรงไหน ไลฟ์สด กด ตรงไหนอ่ะ ไปดูก่อน <laughs> ตรงนี้เปล่า stream ใช่ไหม ไม่ใช่อีกกดตรงไหนเนาะ stream <laughs> ไม่ใช่ อันนี้เป็นกดอะไรมั่วแล้ว เออ กดตรงไหนเนาะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นเวลาบันทึก อืม กดตรงไหน พี่มาศพี่มาศบอกหน่อย มันกดตรงไหน กดตรงกากบาทเครื่องหมายบวก อ๋อ ตรงกากบาทเครื่องหมายบวกตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ อ่า โอเคเลย กากบาท เครื่องหมายบวก อ่า แล้วอะไร คือ คำถาม เริ่มโพส ไม่บังคับกลุ่มชุมชน เริ่มโพส อ่ะ กดตรงไหนอ่ะ กากากำเครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกตรงไหนเนาะ เอ๊ะมันอ๋อตรงนี้เหรอ อ๋อตกลง อันนี้แน่ใจหรือว่าคุณต้องการ stream อ่ะตกลง